อย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าเมืองไทยเนี่ยมีนักกิจกรรมการเมืองเนี่ยถูกอุ้มหายถูกทำร้ายโดยระบอบพระมหากษัตริย์ หรือแม้กระทั่งรัฐบาลเองเนี่ยก็ไม่เห็นคุณค่าความสำคัญของผู้ลี้ภัยทางการเมืองไม่มีการสืบสวนคดีของผู้ลี้ภัยทางการเมือง ที่ถูกอุ้มหายถูกฆ่ากลายเป็นศพนะคะ เราเองก็อยากให้ทุกคนช่วยตัวนัทเองเป็นผู้ลี้ภัยทางการเมือง ก็อยากให้ทุกคนช่วยกัน แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ ว่า วันนี้ เราเองยังตระหนักถึงพวกเขาที่หายตัวไป ยังคงเรียกร้องถึงประชาธิปไตย ถ้าเกิดในสถานการณ์ปกติเนี่ย ทุกคนไม่ว่าจะอยู่ฝั่งไหนสีไหน ก็คง ได้รับการติดตามได้รับความยุติธรรมเหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นก้อย นุ้ยหรือแม้กระทั่งศรีรัตน์ ที่ถูกดำเนินคดีโดยไม่ชอบ ถูกจับไปในขังคุก โดยที่เขาไม่มีโอกาสได้แก้ต่างเลย แม้กระทั่ง หมอหยอง อัครปรีชาพงษ์ชื่ออะไรคะ สมยศสม อัครปรีชาพงษ์ ก็ถูกอุ้ม ฆ่า หลายๆคนไม่ได้เป็นฝั่งนี้หรือแม้กระทั่งฝั่งไหนๆ ก็ไม่ได้รับความยุติธรรม กลายเป็นเมืองไทยเป็นบ้านป่าเมืองเถื่อนอยากให้ทุกคนช่วยสาดสีเพ้นสีใส่ตัวนั้นนะคะให้ เหมือนเป็นการที่แสดงออกถึงปัญหาในเมืองไทยค่ะ อ่ะแม่เริ่มเขาจะ เข้ามาเลยนะ
It's a peaceful demonstration, so a lot going on in our country, so if you could just like let us.
นี่กลับมาวนกลับมาใหม่ กันนี้วนกลับมาใหม่ ดูไม่ถนัด ดูไม่ถนัดวนกลับมาใหม่ เดี๋ยวไปวนกลับมา
ได้แล้วเนาะ
Strip show.
อืม
มี strip show.
ระวังรถสอยนะรถสอยสอยก้นหายเลย แต่เราจะเป็นสอย
ใช่ปะ
Free strip show.
Times Square เออคือเบอร์เลย
ที่ Times Square
โอ้โห Times Square ย้ายมาอยู่นี่
มาเลย ถ้าเป็นสีแดงที่เป็นเลือดมันหนักกว่านี้นะ อย่างไร้ร่องรอยไม่มีใครทราบว่า คนกลุ่มนั้นหายไปไหน คนของเขาเองก็หายไป ไม่สน
จิ๋วแลรู้
ไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน ดังนั้นเนี่ยเราจึงออกตามหาทุกวัน ไม่ว่าใครที่จะ มีผลเกี่ยวพันกับการหายตัวไปทำให้ประเทศไทยเนี่ยเกิด ผลพวงแบบนี้ ก็ควรได้รับโทษตามกฎหมายสากล ทุกคนทั่วหน้าไม่เว้นใครทั้งสิ้น ยืมคำพูดของนายอานนท์มาได้ไหมคะ ตอนเมื่อวันนี้ตอนเย็น ไม่ว่าใครที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำลายระบอบประชาธิปไตยในเมืองไทย หรือแม้กระทั่งใครก็ช่าง ที่ทำลาย ประชาชนเสียงไม่ฟังเสียงประชาชน แม้แต่อยู่ในหลุมศพ กลายเป็นเถ้าถ่านก็ต้องขุดขึ้นมาให้รับโทษและเปิดเผยให้สังคมได้รับรู้ว่าคนคนนั้น ผิด ตามกฎหมายสากล ขัดขวางระบอบประชาธิปไตยเป็นฆาตกร ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาวันนี้ขอบคุณจริงๆค่ะขอบคุณค่ะ